สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่อง พังอันดาพายนพเก้านะคะ วันนี้แม่ควานก็ได้ มาเอาสับปะรดนะคะ มีผู้ใจบุญให้สับปะรดฟรีนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ คุณแม่ก็มาด้วยนะคะ พ่อควานแล้วก็ แม่ควานแล้วก็ แม่ควานพี่เบนนะคะ ก็ได้ตัดสับปะรดนะคะ มีผู้ใจบุญให้นะคะ อันนี้สับปะรดสวยๆนะคะ ต้นสับปะรด นี่นะคะ พวกเราก็ได้ พากันมาตัดนะคะ ตอนนี้ก็ จะเต็มรถแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่ควานพี่เบนซ์นะคะ เนี่ยแม่ควานพี่เบนซ์ วันนี้พี่เบนซ์ไปทำงานนะคะ มาตัดสับปะรด แม่ควานก็ได้มาตัดสับปะรด ให้ แม่คำแสนพี่นพเก้าน้องอันดาได้กินนะคะ ไม่ต้องซื้อเขานะคะ ถ้าซื้อก็รถละ700-800อันนี้เราก็มีผู้ใจบุญ ให้สับปะรดฟรี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โควิดมาแล้วรอบสองเราก็จะอดตายกัน
โควิดมารอบสองก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าสวนจะปิดอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็มาด้วย พี่ควานก็มาด้วยนะคะ ตอนนี้ต้นสับปะรดสวยๆกันทั้งนั้นเลย นี่นะคะ เราก็ได้เยอะแล้วนะคะ เรามาจำนวน4คน ไม่รู้ว่าจะได้กี่รอบนะคะ เนี่ยเราก็มากัน อยู่ระยองนะคะ สับปะรดอยู่ระยอง นี่นะคะ แดดก็จะร้อนมากเลยนะคะ
ผมปิดอะไรเมื่อเวลาจับไม่ก็ปิดเราเห็บมันคือปิดอย่างนี้ เอา
อันนี้นะคะ ก็จะเอาง่ายมากเลยนะคะ คุณแม่ก็จะ
บอกไป
ถอนออก นี่นะคะ วันนี้น้องโอ๊ตก็มาด้วยนะคะ
ตลอดนี้เอาง่ายมาก
แม่ควานมาด้วย
เรา
จ้าไปโยนวะ นี่นะคะ แดดก็จะร้อนมากเลยนะคะ เราก็จะได้ให้พี่คำแสนเอ้ยแม่คำแสนพี่นพเก้าน้องอันดาได้กินอย่างอร่อยเลยนะคะ เราไม่ต้องได้ซื้อนะคะ จับไปโยนไปจับ นี่นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่ให้สับปะรดกินกับ พวกช้างเรานะคะ วันนี้ก็ได้มาเอาจำนวน3คันนะคะ3คัน นี่นะคะ แม่ควานพี่เบ้นก็มาด้วยนะคะ พี่เบ้นไปทำงานนะคะ แม่ควานก็ต้องมาแทนเหนื่อยไหมแม่ควาน เป็นยังไงบ้าง อันนี้แม่ควานพี่เบ้นนะคะ
ก็ดีค่ะ วันนี้เราได้สับปะรดฟรีนะคะ ซึ่งต่อชีวิตพวกเราได้อีกหลายวันเลยค่ะ
นี่นะคะ
ช่วงนี้โควิดก็มาระลอกใหม่ เราก็ ต้องทำใจอีกนะคะ
ต้อง
เพราะว่า เราก็ทำงานวันเว้นวันอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอแบบนี้
วันเว้นวันเหรอแม่ควานไม่ใช่ 4-5 วันครั้งเหรอ
ก็มีวันเว้นวันบ้าง 4-5 วันครั้งบ้างนะคะ ก็รวมเงินเดือน ที่ทำงานก็ได้ไม่ถึง 5,000 นะคะ ถ้าเราซื้อสับปะรดนี้เราก็
คันละเท่าไหร่
ขั้นละ800นะคะ
เดือนที่แล้วได้เท่าไหร่คะ
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วไม่พอใช้หนี้เขาเลยค่ะ ติดลบด้วยค่ะ
เดือนที่แล้ว 3,500ไม่ใช่เหรอคะ
แม่
ไหนจะลูกไปโรงเรียน
นี่นะคะ แม่ควานพี่เบนก็กำลังเดือดร้อนนะคะ
เราก็ดีใจมากเลยค่ะที่เราได้สับปะรดให้ช้างกินฟรี
ที่จะ นะคะ
มีผู้ใหญ่ใจดีให้ฟรี
คนยังพอทนได้นะคะ แต่ถ้าช้างไม่มีหญ้ากินนี้เราก็
ไม่รู้จะยังไงนะคะ
ไม่รู้จะยังไงนะคะ
อันนี้ยังมี
อันนี้ยังดีโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่มีสับปะรด
นี่นะคะจากใจแม่พี่เบนนะคะ
เขาที่แรกเขาจะปั่นทิ้งแล้วนะคะ เขาก็จะปั่นทิ้งแล้วทีนี้
เราก็เลยต้องรีบเนาะ
เขาก็เลยให้พวกช้างมาเอา แล้วก็บอกว่าโชคดีไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วขอบคุณเจ้าของสับปะรดมากเลยค่ะ
ปกติก็ซื้อ
ที่ได้ทำบุญกับช้าง
อันนี้แม่พี่เบนนะคะ
ปกติถ้าเอาคันละเท่าไหร่คะสับปะรด
คันละ 800ค่ะ
โอ้
แม่ควานได้ข่าวว่าพี่เบนไม่สบายไม่ใช่เหรอคะ
พี่เบ้นไม่สบายค่ะ พี่เบ้นเหมือนอาการ จะ ถ้าภาษาบ้านช้างเขาก็เรียกลงพื้นนะคะ
ลงพื้น
ก็เหมือนจะท้องเสียนะคะ ถ้าพี่เบ้นเป็นก็จะซึมแล้วก็เดิน
เดินไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ ขาจะตึง
แข็งขาจะแข็ง
ขาจะแข็ง เหมือนเรานะคะ คนเราเหมือนเส้นจะยึด
แม่ควานไปทำแล้วแม่ควานจะทำยังไงคะ ตัดต้นไม้
อ๋อเราก็ต้องตัดต้นไม้ให้พี่เบ้นกินนะคะ
เป็นยานะคะต้นไม้เปลือกไม้เป็นยานะคะต้นไทรต้นโพนะคะ
เป็นยา เปลือกไม้เป็นยา แต่เมื่อวานพี่เบ้นก็ไม่กินยานะคะเราก็เลยต้องไม่กินหญ้า เราก็เลยต้องไปตัดต้นไม้ให้ พี่เบ้น
อันนี้
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายพี่เบ้นให้ดูกันนะคะ
ค่ะอันนี้ก็พ่อควานก็กำลังโยนขึ้นรถนะคะ ตอนนี้
คนเฮ้ยละที่นอนที่
เดี๋ยวเราก็ จะโยนขึ้นรถแล้วนะคะ
ไม่เคยจอบฉันหมดเลย
บลูเอาไว้บ้างใด จอบหน่อยนะ จักเอาไว้บ้างใด
จอบในปัดในตีไม้ได้ไหม
ตอนนี้พ่อควานก็ได้โยนขึ้นรถแล้วนะคะ นี่นะคะวันนี้น้องโอ๊ตก็มาด้วยนะคะน้องโอ๊ตคุณตาก็มาเอาน้องโอ๊ตเพราะว่าน้องโอ๊ตไม่ค่อย อยู่นะคะน้องโอ๊ตงงแงวันนี้น้องโอ๊ตก็มาด้วย พ่อควานก็ได้โยนนะคะ โยนสับปะรดขึ้นรถ นี่นะคะ เราก็ได้หลายกองกันเลยนะคะ กองโตๆนะคะ นี่นะคะ ปลุยบ่หล่นรถนี่ วันนี้เราก็จะมาขน2รอบเลยนะคะ2รอบ3รอบเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้พี่ควานโตมอนกับ พ่อควานต้า มาเอารอบ3นะคะ เพราะว่าของฟรี เพราะว่าเขาจะปั่นแล้วนะคะพวกเราก็เลยต้องรีบมา
พี่เบ้นก็อาศัยมากับ
เอา พ่อควาน
พ่อควานของคำแสนนะคะ เนื่องจากพี่เบ้นก็ไม่มีรถ
พี่เบนซ์ไม่มีรถนะคะ
ก็ต้องอาศัยเขามานะคะ
พี่เบนซ์ไม่มีรถ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจ
อันนี้จากใจแม่ควานพี่เบนซ์นะคะ
มากเลยนะคะ
เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
เราก็ เพื่อนบ้านกันเราก็อาศัยเขามานะคะ
นี่นะคะ แต่ก่อนเราก็สั่งสับปะรดเราก็กินด้วยกันนะคะ เราก็หารกันออกนะคะคันละ800อย่างนี้เราก็ออกกันคนละ200นะคะกินไม่ถึง3วันเนาะแม่ควานเนาะ ก็ช้างก็จะกินเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะช่วยกัน เราก็มาทั้งหมด4คน 4คนกับคุณแม่5คนกับคุณพ่อ6คนกับน้องโอ๊ตนะคะคุณพ่อก็มาเอาน้องโอ๊ตนะคะ เพราะว่าน้องโอ๊ตไม่ค่อยอยู่งงแงนะคะแม่ควานก็ต้องเอามาด้วย คุณพ่อก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็เลยมาเอาน้องโอ๊ต วันนี้น้องอันดาหยุดนะคะ วันนี้น้องอันดาไม่ได้ลงไปทำงาน นี่นะคะ เราก็จะโยนแล้วนะคะ แดดก็จะร้อนมากเลยนะคะ เราก็ เห็นเขาอิ่มเราก็ดีใจแล้วนะคะ เราไม่ต้องซื้อเขา เราก็เติมแค่น้ำมันรถ เราก็มาเอา นะคะ โควิดมารอบสองนี้ก็หนักเลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แม่ควานถ้าสวนเขาปิดแม่ควานจะทำยังไงเนี่ย แม่ควานจะไปอยู่ไหน
ก็ถ้าเขายัง
หรือยังไง
ไม่ไล่ออกก็อยู่ที่เดิมก่อนนะคะ เพราะลูกยังติดลูกเรียนอยู่นะคะ
ถ้าเขาไม่เชิญออกนะคะ
ถ้าเขาไม่ให้ออกจาก ถ้าเขายังให้อยู่ต่อเราก็จะอยู่ เพราะลูกเรายังเรียนอยู่นะคะ
กลับบ้านเราก็ไม่มีหญ้าเนาะแม่ควานเนาะ
กลับบ้านก็ไม่มีย่าค่ะ มันก็จะลำบาก
ลำบากเลย
กว่าอยู่ที่นี่
สมาชิกพี่เบนซ์ก็เยอะนะคะ ต้องมีพี่ม้า อีก2ตัวนะคะ ไม่รู้จะยังไง กำลังลำบากเลย
ก็เป็ดปัดอันนี้ไอ้เล่าพูดเลยวะ
นี่นะคะ ตอนนี้ ก็ โยนขึ้นรถแล้วนะคะ เนี่ยพ่อควานก็จะเหยียบด้วยนะคะ นี่นะ เห็นเธออิ่มก็สุขใจแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ